สี่เหตุผลที่คุณไม่ควรพลาดกับละครเพลงรักรอยแค้น ละคอนTENT อี พี นี้เราจะพามาดูสี่เหตุผลที่คุณไม่ควรพลาดกับละคร
คุณนั่นแหละค่ะ
ผมเลยครับ
เพลงรักรอยแค้นทางช่องแปดที่สร้างปรากฏการณ์ความเข้มข้นแบบจัดหนักจัดเต็มเชื่อเฉือนซ่อนปมของทั้งสองตระกูลจะมีอะไรบ้างไปดูพร้อมกันเลยครับ หนึ่ง การชิมลางกับบทพระเอกเต็มตัวครั้งแรกของเบิ้ล ปทุมราชอาร์สยาม
แล้วนี่แผลพี่กรณ์เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
หายดีแล้วจ้ะ
เบิ้ลจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในนักร้องที่มีพรสวรรค์ทั้งการร้องเพลงและ entertain แฟนเพลงของเขาได้เป็นอย่างดียากที่ใครจะจับทางเขาได้
ใจหยดน้ำตาที่ไหลเดี๋ยวพี่เช็ดเอง
และบทบาทที่เขาได้รับในเรื่องนี้ก็คือปกรณ์หนุ่มบ้านนาที่มีความใฝ่ฝันในการเป็นนักร้องลูกทุ่งมืออาชีพ
เต็มใจไปให้เขาจูบเต็มใจไปให้เขาจับกลับมาทำไมล่ะครับมันไม่จับแล้วหรือไงได้เป็น
พี่น้อยผู้กำกับได้แอบกระซิบมาว่าเบิ้ลได้แอบแต่งเพลงสดๆขณะถ่ายทำหลายซีนเลยทีเดียวทำให้นักแสดงผู้กำกับและทีมงานต้องอึ้งกันไปเลยทีเดียว
ใกล้จะเหมือนจะสบตา
ตอนไหนอ่ะ
ฟ้า กับดิน
อ่านอกจากเพลงที่ได้ฟังปกติ เราก็จะมีเพลงที่คุณเบิ้ลแต่งสดๆ หรือว่าบางทีก็ให้การบ้านไปก่อน ให้คุณเบิ้ลเขาแต่งเขาก็บอกว่าทำไมใช้งานเขาเยอะจัง <laughs> แต่เขาก็ชอบนะเขาก็ชอบฮะ
พูดกันเหมือนจะได้ยิน แต่ไม่เคยจะได้ใจ
สอง คับข้างไปด้วยนักแสดงคุณภาพมากฝีมือ ละครเรื่องนี้ได้รวบรวมดารามากฝีมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นเคลลี่ธนภัทร ลิฟสุพจน์ เต๋าสโรชา จ้อยชนทิชา ต้อมนหไทย ไต้ฝุ่นกนกฉัตร ดาวพิมพ์ทอง แซนดี้ชลิดา ไก่กตพล เชนทวัฒสัน กุ้งสุธิราช จีน่าวิรายา ไอยาอาริยา เรียกว่าขนกันมาชุดใหญ่เลยครับคุณผู้ชม
ถ้าคิดจะเดินออกไปก็ไม่ต้องกลับมาอีก
สาม ฉากแสงสีเสียงสุดอลังการงานสร้าง
และจะรักเธอคนเดียว
จัดเต็มทุกซีนทุกฉากเพื่อให้ออกมาสมจริงที่สุดเรียกว่าเป็นละครย้อนยุคที่เก็บรายละเอียดได้อย่างดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นทรงผมเสื้อผ้าของนักแสดง prop และอุปกรณ์ประกอบฉากทั้งหมดได้ถูกสร้างสรรค์และถ่ายทอดออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมและลงตัว สี่ บทละครที่เข้มข้นลงตัว
พี่แสง
อย่าทิ้งพี่ไปไหนนะ
ฉันรักพี่
ไม่ทำแบบนี้
พี่รักดาวนะจ๊ะ
พ่อ พ่อพ่ออย่าทำจ้าพ่อ ไปถามพ่อเธอนุ่นไป ไปไปไปกลับไปได้แล้ว
ลูกไม่รักดี
ใครทำอะไรแก
พ่อไม่น่าทำกับพี่ขนาดนี้เลย
ไอ้แสงที่แกทำกับลูกฉันไง
โอ๊ยโอ๊ย
ลูกแกมันร่านเอง
อย่าให้พ่อรู้ว่าแกแอบไปคบ หรือไปเจอไอ้ลูกบ้านนั้นอีกไม่อย่างนั้นไอ้ประกรณ์มันตายจริงๆแน่
และนี่คือเหตุผลที่คุณไม่ควรพลาดมากที่สุดนอกเหนือจากความสนุกในละครและการเชื่อเฉือนความแค้นกันระหว่างรุ่นพ่อรุ่นแม่ของทั้งสองตระกูลแล้วรุ่นลูกอย่างพวกเขาจะฝ่าฟันอุปสรรคความแค้นนี้ได้อย่างไร ติดตามละครเพลงรักรอยแค้นทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลาหกโมงเย็นทางช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดและสามารถดูย้อนหลังได้ที่ True ไอ ดี
แล้วมาคอยดู ว่าใครจะชนะ